วันศุกร์ที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 นางยุวดี แจ้งกร ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษาร้อยเอ็ด พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงานราชการและบุคลากรให้การต้อนรับ นายสุรศักดิ์ อินศรีไกร ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการและคณะ ในการประชุมตรวจราชการและติดตามประเมินผลการจัดการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 โดยได้มีนายจรูญ มลาดวง ที่ปรึกษาสำนักงานกศน.ด้านวิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา กล่าวต้อนรับ ณ ห้องประชุมข้าวหอมมะลิ ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษา
ครับผมขอขอบพระคุณนะครับท่านสุรศักดิ์ อินศรีไกรผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการเป็นอย่างสูง